สวัสดีครับทุกคน วันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลอง รื้อดูหัว บอนสีนะครับ นารายณ์เรืองภพนะครับ ให้ดูครับเดี๋ยวให้ดู นี่นะครับ ผมจะลองรื้อดูหัวเฉยๆนะครับปกติก็จะผ่าหัวนะครับแต่ว่า ฤดูนี้มันก็ เติบโตช้านะครับ ก็คือบอนสีชนิดนี้ที่ผมไปซื้อจากตลาดนัดมา ในราคาสามร้อยห้าสิบบาทนะครับ ก็โพสต์ขายหลายทีก็ขายไม่ได้ครับ ก็เลยว่า แต่ผมดูว่ามันน่าจะมีหัวนะแต่ว่าความจริงก็จะผ่านั่นแหละ แต่ผมก็เลย ไม่ผ่าแล้วกันนะครับแต่ว่าขอดูหัวเขาเขาหน่อยนะครับ ก็คือจะไปผ่าตอนตอนฤดูฝนทีเดียวเลยนะปีหน้าเลยนะ เรามาลื้อดูกันครับว่าเขามีหัวไหมนะครับ นารายณ์เรืองภพครับผม วัสดุปลูกของเขามาจาก ผมยังไม่เปลี่ยนเลยนะครับแบบคือแบบ เป็นแกลบนะครับ เป็นดินแกลบ เรามาดูด้วยกันครับ จะผ่าปีหน้าเลยนะเนี่ย <laughs> เป็นยังไงบ้างนะ พอมีหัวให้ให้ดูไหม เท่าที่ดูก็เท่าที่เห็นนะครับเป็นยังไง ลุ้นลุ้น อย่าลุ้นเยอะ <laughs> โอ้โห นี่ครับ เดี๋ยวผมจะล้างน้ำก่อน เพื่อให้ดูชัดเจนขึ้นนะครับ พอเข้าสู่หน้าหนาวก็ถ้าไม่ได้อยู่ในตู้ก็ ใบเขาก็เริ่มจะจะทิ้งใบนะครับเหมือนกับปัญหาหลายคนที่พบเจอกันนะครับ ถ้าเป็นช่วงหน้าฝนน่ะผมว่า ใบที่จะแทงออกมาใหม่นี่น่าจะออกมาแล้วแต่นี่มันชะงักไปเลยครับ เขาชะงักเขามีแต่จะ ทิ้งใบอย่างเดียวเลยนะ เนี่ยครับล้างเรียบร้อยแล้วโอ้โหนี่นี่นี่ หัวก็ถือว่าใช้ได้นะครับใช้ได้มากใช้ได้เลย ถือว่า ผ่าได้หลายชิ้นเหมือนกันแหละนะครับ นะครับโอ้โหนี่ครับ ความจริงมันผ่าได้นะครับแต่ว่าผม ไม่ผ่าดีกว่านะครับ ไม่ผ่าดีกว่า เขี้ยวก็เยอะครับ นี่ครับนี่ครับ เขี้ยวก็ค่อนข้างที่จะ เยอะอยู่นะเยอะมากนะ ผมซื้อมาสามร้อยสิบบาทตอนนั้นผมก็ลงคลิปอยู่นะครับผมลงคลิปอยู่ ที่แรกนึกว่าเป็นฮกหลงนะครับ ก็แม่ค้าเขาบอกฮกหลงแหละ แต่เราดูลายนี่ครับ ลายเก่าที่ยังอยู่เลยมันมันแปลกนะครับลายมันสวยแบบ มันไม่เหมือนฮกหลงนะครับ ทีแรกตอนที่ผมกลับไปซื้อกับแม่ค้านะครับ ผมคิดว่าเป็นอะไรนะ ขุนศรีคชคงนะครับนะผมไม่แน่ใจผมเรียกถูกหรือเปล่ามันมีความคล้ายกันมากนะครับ พอมาดูจริงๆแล้ว น่าจะเป็นนารายนารายณ์เรืองภพนะครับเนี่ยครับ สังเกตใบนี้นะ แต่ใบใหม่แล้วก็จะ สีออกจะ เป็นชมพูอ่อนกว่า ใบเก่าๆนะครับ นี่ครับใบใหม่เขานะใบใหญ่นะครับใบค่อนข้างที่ใหญ่เหมือนกัน เท่าฝ่ามือเลยนะ อ่ะเรามาลื้อลื้อดูหัวของเขาดูเฉยๆนะครับเนี่ยแต่ก็ ถ้าหัว บางทีนะครับ หัวถ้าถึงถึงเวลาแล้วถ้าเราไม่ผ่านะครับ มันไม่ใช่ว่าจะใหญ่ไปเรื่อยไม่ใช่นะ แต่ว่าก็แล้วแต่กรณีนะครับบางที เขาจะมีเขาเรียกอะไรนะมันจะเน่านะครับ ก็คือ เวลาที่เราปลูกบอนสีไปได้ประมาณสัก หกถึงเจ็ดเดือนอะไรเงี้ยนะครับ ถ้าถึงเวลาที่เราจะต้องขยายพันธุ์เราก็ต้อง อ่าขยายพันธุ์ได้เลยนะครับ แต่ถ้าเราปล่อยไว้นานนะครับ หัวที่เขาใหญ่เกินก็อาจจะเน่าได้นะครับอย่างสังเกตเราจะเห็นรอย คล้ายๆเน่าอยู่ตรง ตรงข้างล่างหัวนี่ครับท้ายหัวนะครับ นะครับ ก็คือ หัวนี้น่าจะผ่าได้แต่ว่าผมตัดสินใจไม่ผ่าดีกว่านะครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็ขายของยากลำบากจริงนะ ขายยากจริงนะครับจาก จากประสบการณ์ของผมเองนั่นแหละนะครับ หลายคนด้วยนะไม่ใช่แต่ผม โอเคครับอยากให้ทุกคนนะครับปลูกบอนสีนะครับ ต่อไปนะครับด้วยความรักนะครับ ต่อให้วันนี้ขายไม่ได้นะครับ วันหน้าเขาก็จะเติบโตนะครับสวยงามนะครับ ให้เราได้ชื่นชมต่อไปนะครับ ผมอยากเอาคำนี้นะครับ คำของ คนที่เคยเลี้ยงบอนสีมา ที่เขาพูดกันนะเป็น เวลาเราเลี้ยงบอนสีเราขายไม่ได้ไม่ได้นะเวลาฟังคำนี้ก็รู้สึกว่าจะ มีกำลังใจทุกครั้งเลยนะครับก็คือคำที่เขาบอกว่านะครับ บอนสีตอนที่เขาขายเขา บอนสีเขาเลี้ยงมาเป็นสิบยี่สิบปีนะ เขาขายสามต้นร้อยนะครับเขาขายสามต้นร้อยอะไรนะ นะครับ เขาปลูกเลี้ยงมาสิบยี่สิบปีนะครับสามต้นสามต้นร้อยเขาขายมาแล้วนะครับเขายังขายแล้วเขาอยู่ได้ ส่งลูกหลานเรียนได้นะครับ แล้ว ที่ ตอนแบบนี้ครับ บอนสีเขาก็ลงมา บ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ทำไมเราจะอยู่ไม่ได้นะครับนี่ก็คือคำพูดที่เวลาผมฟังแล้วผมก็รู้สึกมีกำลังใจมากนะครับ คือ บอนสีเขาปลูกมาสิบยี่สิบปีแล้วทำไมเขายังอยู่ได้นะครับ เราเพิ่งมาเล่นเล่นบอนสีแค่ห้าหกเดือนที่แล้วนี่เองนะครับ ดังนั้นนะครับบอนสีก็ คือต้องมีใจรักด้วยนะครับ ถามว่า ใจรักแล้ว ก็ต้องมีอาชีพด้วยนั่นแหละนะ ต้องขายได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ก็เราก็ อย่าไปซีเรียสเกินไปนะครับ โอเคครับฝากไว้ เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ มาจุดประสงค์วันนี้ก็คือรื้อหัว บอนสีเราพบให้ทุกท่านดูนะครับ ขอ สวัสดี ครับผม